ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครตาสุดท้าย เห็นฉันร้ายๆประจำทำตัวกันกวนเหมือนยอมไม่เป็นที่แท้มันอ่อนไหว ฉันแค่ผู้ร้ายตัวปลอมตัวจริงคือยังไม่พร้อมยอมให้ใคร ที่แท้คนอย่างฉันก็เคยล้มก็เคยแพ้ก็เคยเหงาที่ใจก็หนาวข้างในก็ร้าวทุกที แต่ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้เธอทำให้ฉันได้มองอีกมุม ที่รู้สึกดี ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครแต่สุดท้าย ร้ายก็แพ้ใจ เธอ Yeah.
ที่ลงโทษให้เป็นคุกที่บ้านว่ะ
แสงมันหลอกมากเลยอะ
แบบว่า
มันไม่สว่าง
มีมะกอกสองทีแล้วจุ๊บแก้มต้นทีหนึ่ง
แถวนี้ปะเนี่ย ที่ไปเปิดช่องให้เขาเลย
แต่ขังไว้ในหัวใจนะครับ โอ้
ครับ
พี่แบงค์ขยับเข้าไปหน่อย ดีมาก
พอไหม ให้ดูกล้องโฟกัสก่อนโอเคไหม
โอเคโอเค ฝากฝากเลื่อนบีออกมานิดนึง
พอยัง
ต้องอย่างนั้น
เอายังไงอีกไหม
อยู่อยู่เฉยๆพี่
หนึ่งนาที
นี่จะนั่งตรงนั้นใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ ตรงนี้ครับ ก็นั่งตรงไหนก็ได้ครับ
กลางปีกออกมา
มาไปแล้ว
เอาเอากระเป๋าหลบก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวกล้องจะตีหัวกัน กลาง ก็เอาคล่อมสายไฟครับคล่อมสายไฟ yes
อีกห้าวิ
แม่จะบอกว่า
แปดเจ็ด
ขยับอีกหน่อย
หก ห้า
เราไปยืนพิงจะสบาย
สี่สามสองหนึ่ง
เอาคล่อม
กลับมาแล้วกลับมาแล้วอยู่กันต่อในช่วงที่สองครับ am Siam Surround นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะพบกับหนุ่มฮอตคนนี้เลยดีกว่าครับต้อลวันธงชัยครับ สบายดีไหมฮะต้น
สบายดีครับ
ดูเหมือนต้นไม่ค่อยสบายนะ
ทำไมฮะ
เหมือนไม่แบบเป็นไข้เล็กน้อยหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เป็นไข้เลยฮะปวดหัวตัวร้อนไม่ได้พักผ่อนแค่ไทยน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับตับพิการอาหารไม่ย่อย
เออ ไปโรงพยาบาลดีกว่าต้นไป
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เออเห็นแฟนคลับบอกว่าต้อง
วันนี้ไปทัวร์ไปทัวร์ขึ้นมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ครับ
ครับผม
จริงป่ะต้นเป็นคนที่ไม่ชอบทานข้าว
คนอะไรไม่ชอบทานข้าวพี่ฮะ
เขาบอกว่าจะ
คนนี้
คือวิธีลงโทษผู้ร้ายตัวปลอมเนี่ยก็คือบังคับให้ทานข้าว
จริงๆก็ทานแต่ว่าเวลาช่วงนี้เวลางานหนักๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องเหมือนโฟกัสเรื่องงานก่อนก็ทำ
ครับ ครับ ข้าวไว้ทีหลังเนาะ
ใช่ข้าวข้าวใครก็เคยกินกินมาแล้วก็ไม่เป็นไร
ใช่ใช่ครับเคยกินมาแล้วนะข้าวครับ
ใช่ไหมฮะ เคยกินแล้วไม่เป็นไร
อ่ะมาพูดถึงงานเพลงดีกว่าฮะซิงเกิลนี้ผู้ร้ายตัวปลอม
ผู้ร้ายตัวปลอม
คือออกมาแบบติดๆกันเลยรสชาติความรักคือดังยังไม่ซาเลยผู้ร้ายตัวปลอมมาปะทะอีกคือยังไงฮะ
ครับ จริงๆก็ไม่ติดนะก็หลายหลายเดือนอยู่เป็นช่วงไปหลายเดือนอยู่อะไรเงี้ยก็ถือว่ามันก็เหมือนได้ได้เลิกแล้วได้เลิกดีที่ควรจะปล่อยซิงเกิลสองแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าอัลบั้มจริงๆเรากะไว้ปีหน้าต้นปีหน้า
ครับ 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 ครับ
พยายามทยอยปล่อยซิงเกิลไปเรื่อยๆก่อน
นะครับเพลงนี้เป็นไงทำไมชื่อเพลงแบบ
นะ
คือติดหูละผู้ร้ายตัวปลอม
ผู้ร้ายตัวปลอมจริงๆแล้วคือมันมาจากโจทย์เพลงที่เหมือนทางเพลงที่สอง สาม สี่เนี่ยหลังจากเนี้ยเราได้ร่วมงานกับ
ครับ
Big Record
ครับ
แล้วพี่ฟั่นเป็นโปรดิวเซอร์เราก็บอกว่าเฮ้ยอยากให้มันเพลงสองเนี่ยอยากพยายามภาพเราให้มันชัดเข้าไปในเพลงหน่อยน่าจะเอาเป็น
ครับ
character ของเราเนี่ยเป็นคนพูดจาอย่างเงี้ยเป็นคนพูดตรงๆหรือว่าแบบเวลาแบบใครที่รู้จักผมเนี่ยผมจะเป็นเหมือนพูดหาเรื่องไปตลอดเวลาเวลาโทรศัพท์ฮัลโหลฮัลโหลไงเนี่ยอะไรเนี่ยฮะอะไรนะอะไรเงี้ยคือเหมือนผมพูดอย่างนี้ตลอดเวลาซึ่งคนที่ไม่เข้าใจก็เฮ้ยมันเป็นคนอะไรอะไรของมันวะ
ตรง จริงเหรอครับเนี่ย ทำไมเป็นคนดูดุดุตรงๆแบบนี้หรือเปล่า
เออดูดูดูอะไรดูแบบนี้แต่จริงๆคือคือมันเป็น character แบบนี้อยู่แล้วเขาก็เลยโอเค
นะฮะ
งั้นเป็นผู้ร้ายตัวปลอมแล้วกันอ่าเป็นโจทย์มาผมก็เลยเอากลับไปคิดแล้วก็ไปเขียนมาเป็นแบบ
ความหมายของผู้ร้ายตัวตัวปลอมของต้นเนี่ยมันเป็นยังไง
จริงๆก็คืออย่างที่บอกว่าภายนอกมันอาจจะดูเป็นแบบนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยใครไปรู้นะฮะว่าเราเคยเจ็บมาขนาดไหนอ่า
ครับ
อ่า เคยเจ็บมาขนาดไหนเวลามีความรักเนี่ยมันก็อาจจะทุ่มเทกับคนคนหนึ่งได้อ่า
ครับ
ฉะนั้นมันก็ต้องเป็นผู้ร้ายตัวปลอม
ผู้ร้ายตัวปลอมนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวต้องถามแฟนคลับดีกว่าจริงๆแล้วต้นเขาเป็นคนยังไงฮะเขาเป็นคนดูดุไหมเป็นคนพูดตรงไหมหรือว่าไง คือจะด่าก็ช่างแล้ว คือจะอย่างนี้ก็รักเหมือนเดิมอย่างนี้
คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบบอย่างการทำงานเงี้ยอย่าง
ครับ
พี่หรือว่าที่ใครทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยเวลามีปัญหากันเงี้ยผมก็จะพูดตรงๆเลย
ครับ อืม
ผมจะบางคนก็อาจจะใช้วิธีแบบอ้อมค้อม
ครับ
อ้อมโลกกว่าจะคุยกันรู้เรื่องประมาณสี่ชั่วโมงสี่ห้าชั่วโมงแต่ผมก็พูดไปเลยพี่ผมผมอยากได้แบบเนี้ยผมต้องการแบบเนี้ยโอเคไหมอะไรเงี้ยคือบางบางคนเขาอาจจะแบบเฮ้ยตรงไปหรือเปล่าแต่คือในเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยการทำงานมันอาจจะต้องมีการขัดแย้งกันได้
ครับ เออ เออ ครับ
บ้างเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยเพื่อให้มันได้ผลงานที่มันออกมาดีมันก็โอเค
ไม่ต้องอ้อมค้อมตรงๆกันไปเลย
ใช่ ใช่
นะครับมาพูดถึงมิวสิกวิดีโอกันดีกว่าเพลงนี้
ครับ
ได้พี่เอและพี่โจ๊กมาร่วมแสดง
พี่เอและพี่โจ๊ก
ครับ
มาเล่นด้วยเป็นนางเอกนะฮะเพราะว่านางเอกคนนึงก็ก็มีเหมือนกันแต่ว่าตังค์หมดแล้วนะฮะ
ครับ
ก็เพราะว่า <laughs> สองคนแล้ว
เอาหมดแล้วเออ
ครับผม เอเอพี่โจ๊กก็ถือว่าเป็น character เขาเป็นผู้ร้ายมาก
ต้องเป็นคนเลือกไหมนู่น
ช่วยช่วยกัน
ช่วยๆกัน
มีพี่ๆทีมอา art di พี่ครีเอทีฟอะไรเงี้ยมาช่วยกันว่าเฮ้ย
ครับ
เล่นพี่เอเอภาพเขาดูเป็นผู้ร้ายโจ๊กก็เหมือนกันคือมันภาพเป็นแบบนั้นแต่จริงๆเขาเขาคนน่ารักมากอะไรเงี้ย
ครับผม นะ ครับผม
ก็เลยเอามาให้มันเหมือนเป็นสื่อ เอ็ม วี เราได้ชัดเจนมาก
ในมิวสิกวิดีโอจะพูดถึงอะไรเพลงผู้ร้ายตัวปลอม
ผมยังไม่รู้เลยพูดถึงอะไร จริงๆแล้วก็คือง่ายๆเลยมันเหมือนแบบเราเราเปิดทีวีดูอ่ะมันจะเป็นงานแบบ
ครับ
direction คือแบบว่า
เป็นคาวบอยหน่อยนะ
art art ใช่เหมือนเปิดทีวีดูอยู่ไปเข้าไปในยุคของพี่โจ๊กก็จะเป็นอีกแบบนึงก็จะเป็นแนว
อ่า ครับ
retro retro เล่นกัน
ครับ
เปิดไปอีกทีนึงก็จะเป็นยุคของคาวบอยที่เอเอมันดวลปืนกับน้องเขาอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็สุดท้ายแล้วก็มันก็กลายเป็นเรามาเจอนางเอกได้ไงไม่รู้ผมก็ยังงงอยู่เลย นะฮะ
เออเออ
มาเจอกันตอนไหนไม่รู้ผมก็ยังงงอยู่แต่ว่าโอเคมันก็คือมันเป็นการให้ให้รู้ว่าเอ้ยมันเป็นแค่งาน
เออ
direction ที่มันสวยๆ art art อะไรเงี้ย
ครับผม
คนที่เขาเขาเรียนมาทางด้านนี้เขาคงจะจะรู้
แต่ภาพสวยจริงๆนะตั้งแต่มิวสิกวิดีโอของรสชาติความรักแล้วจนถึงมิวสิกวิดีโอตัวนี้
ใช่ เพราะผมเบื่ออะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวอ่ะคือแบบ
ครับ
คือมันมีโอ้ยมันก็ซ้ำๆอ่ะที่ผ่านมาก็เคยแบบเล่นเพลงนู่นนี่นั่นเองทุกอย่างหมดแล้ว
ตรงดีเหมือนกันนะพูดถูกนะเออเออเออนะเออจริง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 
ครับผมผมก็เลยผมก็เลย ผมก็เลยรู้สึกผมก็เลยรู้สึกว่าเบื่อเพราะบางทีเราดูเองเรายังเบื่อเลยเราอยากหาอะไรที่มันใหม่ๆบ้างโอเคเอาอย่างอันแรกก็เอาแอนิเมชันเข้ามาแทรก
ครับ ครับ ครับ
อันแรกก็จะเป็นกล่องกระดาษอันที่สองกล่องกระดาษหมดก็เป็นกระดาษแข็ง
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยฮะ
เออเออเออนะ
ก็เลยเหมือนเอามาใส่ใส่เข้าไปในภาพให้มันดูแบบเฮ้ยมัน art ดี
ก็ดีเลยก็กลายเป็นสวยเลยทั้งสองเพลงมาพูดถึงงานเพลงบ้างดีกว่าสองเพลงนี้มีความแตกต่างกันยังไงรสชาติความรักจนถึงคุณนายกระป๋อง
ครับ ครับผม คนที่ฟังดีๆนะฮะถ้าเกิดฟังผิวๆก็ก็เป็นเพลงปกติทั่วไปแต่ถ้าฟังดีๆมันจะมีความแตกต่างในเรื่องของ
ครับ
sound เพราะว่าเพลงแรกเนี่ยคือผมทำเนื้อทำนองเองแล้วก็หาทีมทีมเพลงมาทำซึ่งเป็นอีกทีมหนึ่งและเพลงที่สองเราก็ได้ทีมของ
ครับ
Believe Record มาช่วย
ครับ
ฉะนั้นคือแบบ sound เซลมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าผมพยายามให้มันให้มันไม่หนีกันไปมากอะไรเงี้ยเปิดด้วยสนุกอีกเพลงหนึ่งก็โอเคมันเป็นภาพลักษณ์ที่ชัดเจนอะไรเงี้ย
ครับซิงเกิลที่สามต่อไปเนี่ยจะชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ไหมตอน
ก็เหมือนกันก็คือเราทำงานกันแบบเป็นทีมอ่ะก็คือเราได้เราไม่ได้ทำคนเดียวแล้วเราเป็นทีมเราต้องช่วยกันคุยกันแบบเฮ้ยแบบไหนเราก็เหมือนแบบบางคนนี้หยิบกีตาร์ขึ้นไปเล่น
ครับ ฮะ
อยากเล่นแบบเนี้ยตึ้งตึ้งตึ้งทำคอร์ดขึ้นมาแล้วอยู่ดีก็แบบโอเคพี่ผมผมแต่งอันเนี้ยไว้อ่ะผมชอบมากเลยก็มาเล่นแล้วพี่เขาเฮ้ยได้ไปแต่งต่ออะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปเรื่อยๆ
ครับ อ่า อ๋อ
ใช่มันก็เลยเหมือนเราจากจุดเล็กๆเนี่ยมันเริ่มเป็นเป็นเพลงขึ้นมา ครับผม
เอาละครับช่วงนี้นะครับก็คุยกับต้นหอมปากหอมคอนะครับเห็นว่าตอนนี้นะฮะไปถือกล่องช่วยน้ำท่วมที่ดิจิตอลเกตเวย์มาด้วยเป็นไงบ้างตอนนั้นครับ
อ่า สำหรับงานนั้นก็อย่างที่รู้ๆกันแหละว่าว่าเราก็
ครับ
หลายๆคนเขาเดือดร้อนนะฮะก็ก็เหมือนแบบมีคนบอกมาเฮ้ยต้นน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วจริงๆผมคิดไว้นานแล้วแต่ว่าเราอยากทำคนเดียวเรากลายเป็นว่าโอเคเงินที่ได้ได้ก็จริงแต่มันอาจจะได้น้อยเราก็เลยรวมรวมตัวกันคือแบบ
ครับ ครับ
หาคนที่เรารู้จักเพื่อนๆที่เราสนิทแบบเฮ้ยลองชวนคนนั้นคนนี้มาช่วยหน่อยสิ
วันนี้เราไปเองเลย
ใช่ก็คือ
เป็นไงครับผลตอบรับเป็นไง
ก็เลยโอเคมากพี่ๆศิลปินดาราทุกคนพี่ๆนักข่าวที่เรามาช่วยเหมือนแบบอ่าเป็นเบื้องหลังทำงานกันแบบเต็มที่มากวันนั้นฝนตกก็แบบทุกคนแบบโอ้โหเดินถือกล่องบางคนไปโบกกลางถนนน่ะบางคนเดินไปถึงแบบ
ครับ
ไกลมากตอนนั้นก็เลยแบบผมรู้สึกแบบ
ครับ
ได้ใจทุกคนมากที่มาช่วยกันตอนนั้นแล้วเงินที่ได้มาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลงพื้นที่จริงๆด้วยเราเราเราช่วยจริงๆครับผม
ครับผม ไม่ตบมือให้เขาหน่อยนะฮะ
อ่า
อ่ะย้อนกลับมาถึงคอนเซ็ปต์อัลบั้มชุดนี้หน่อย
ได้
เราวางไว้ว่าไงต้นปีหน้าเราถึงได้ ได้ชมอัลบั้มใช่ไหมได้ฟังอัลบั้มแต่ว่าคอนเซ็ปต์เป็นไงฮะ
ต้นปีหน้า คอนเซปต์เนี่ยมันคืออัลบั้มสองเนี่ยผมคิดว่ามันอยากจะกลั่นออกมาจากตัวเราให้ได้มากที่สุดเพราะเพลงที่ผ่านมาเราโอเคมันอาจจะเป็นใหม่ๆอยู่อาจจะแรกๆทำอะไรไม่ค่อยได้มากอะไรเงี้ยเหมือนแบบพี่เขาทำอะไรก็ทำไปก่อนแต่พอเราเริ่มโตขึ้น
ครับ ครับ
สองสาม ปีสี่ปีมาแล้วอ่ะเราก็ควรจะแบบโอเคนะมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งก้าวนะที่เราเราเราเดินมาในทางสายนี้อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะให้อัลบั้มเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันออกมาจากตัวผมที่สุดทุกเพลงถ้าเป็นไปได้ก็คงจะแต่งหมดอะไรเงี้ยครับก็คือกลั่นออกมาจากความความคิดของเราหรือมุมมองบางอย่างที่เราเฮ้ยอยากจะเอามาเป็นเพลงเพลงนี้อะไรเงี้ยลองให้คนได้ฟังดู
ครับผม อืม มีสิทธิ์ไหมตอนที่อัลบั้มที่จะเปิดอัลบั้มตอนต้นปีหน้าจะเป็นเพลงที่ต้นแต่งเองหมดทุกเพลง
ก็สองเพลงมันก็ผ่านมาแล้วมันก็เป็นไปแบบที่มันเป็นนะฮะผมก็หวังว่าต่อต่อไปมันก็จะเป็นแบบนี้อยู่ก็ผมก็คิดว่าโอเคภาษาที่เราเขียนบางทีมันอาจจะไม่ใช่ภาษาที่สวยหรูแต่ว่ามันคือคำพูดของเราที่เราอยาก
ฮะ ฮะ
บอกถึงคนที่เราอยากให้ฟังจริงๆอะไรเงี้ยถ้าคนที่เขาชอบเพลงเราเราก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วตอนนี้ก็มีหลายๆคนที่ขอเพลงเราเข้ามาเราก็รู้สึกดีใจทุกครั้งที่ที่ได้ยินเพลงเราเปิดก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ขอเพลงผมเข้ามา
ครับ โอเค เอาละครับช่วงนี้เราคุยกับต้นของปากของคอแล้วกันนะช่วงหน้านะครับต้นจะมีไลฟ์โชว์สดๆร้องเพลงเพราะๆให้พวกเราได้ฟังด้วยนะฮะและที่สำคัญนะครับแฟนคลับต้นในสตูนี้อย่าลืมนะครับเราต้องเป็นตำรวจกันนะฮะตำรวจคนนี้แหละนะที่คู่ควรให้ต้นไม่ใช่สิ
ครับ ได้เลย อะไรนะ
ตำรวจคนนี้แหละที่ต้นคู่ควรให้ควบคุมตัวครับ
ทำไมฮะ อ๋อ
คอควายเยอะไปหน่อยนะครับช่วงหน้าเจอกันแน่นอนกติกาจะเป็นไงรอฟังแล้วกันนะครับอย่าลืม เอส เอ็ม เอส นะครับเราจะลงโทษผู้ร้ายตัวปลอมที่ชื่อต้นวันธงชัยยังไงนะฮะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเขาบอกกักขังไว้แล้วก็หอมสามวันสามคืน
ฮะ ผมผมเห็นแล้วล่ะ
เปิด
มีกักขังมีให้ไปเป็นคุกบ้างนะให้ไปนั่งเรียนเป็นเพื่อนบ้าง
เออ
มีให้ไปอะไรนะกำ
นี่ขอความรักกลางสยามอีกครับอ่ะต้องลงโทษให้หนักๆเลยนะ
อ่าเออ ผมว่า นั่นแหละครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกับต้นกันต่อแต่ว่าตอนนี้เราไปชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้กันเลยดีกว่าผู้ร้ายตัวปลอมจากต้นช่วงหน้าเจอกันครับ
ไม่รู้เป็นไง
อ๋อ
ยอมเราไป